ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ใกล้กัน ก็เหมือนน้ำมันที่ใกล้ไฟ ถ้าผมไม่ทำอะไรเลย ผมคงต้องเสียเชิงชายแน่ๆ ทำดีไหมเนี่ย
เออ เอาเถอะ
ไหว ไหมครับผู้ชม จะไหวไหม ไหวไหมผู้ชม หากใครเป็นเช่นผม ถามผู้ชม จะทนไหวไหม มดที่ไกลน้ำตาล ดังน้ำมันที่ราดด้วยไฟ เพียงแค่ลมลูบไหล มันพาเสียวใจ คนไรคู่นอน รุ่งฟ้าไม่ชีกชีหรือ ทวินหัวใจอาวรณ์ ยามเห็นร่างบังอ่อนใจหนาวร้อนมันเต้นตื่นตัวเอ้า ผมไม่ไหว จริงๆ
นี่
เจอเสือสิงผมไม่เคยกลัว นี่เป็นแม่ทูลหัว ขอพาตัวเธอไปห้องนอน จะลักตัวเธอไป ห้องนอน
หนึ่ง
เอาแล้วครับ
สอง
เฮ้ย
สาม
เฮ้ย นี่